นะครับเพราะฉะนั้นก็ ก็ต้องเอานายใหญ่กลับเข้าเรือนจำ นะครับนะ ถ้านายใหญ่กลับเข้าเรือนจำโดยศาลฎีกาคราวนี้เนี่ยคนจะมองว่าศาลฎีกาเป็นที่พึ่งของประชาชนอย่างแท้จริง นะครับเอ่อนะลบคำสบประมาทคำปรามาส ที่บอกว่าคุกมีไว้ขังหมาคุกมีไว้ขังคนจนต่อไปก็สโลแกนของศาลฎีกาต้องเปลี่ยนไปว่าคุกมีไว้ขังคนผิด ดังนั้นใครทำผิดไม่ว่าคุณจะรวย หรือจนต้องติดคุกเหมือนกัน ไม่ว่าคุณจะเส้นใหญ่คุณจะเป็นเจ้าสัว อดีตนายกรัฐมนตรีเจ้าของพรรค พ่อนายกนะเอ่อนะ หรือเอ่อหรือเป็นใครก็แล้วแต่ก็ต้องติดคุกดีไหมครับพี่น้องครับ นะครับมันก็เป็นเรื่องที่ประชาชนจะชื่นใจ และเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมทุกวันนี้คนแม่งไม่เชื่อเชื่อมั่นเลย พอทักษิณไม่ติดคุกอ่ะคนไม่เชื่อมั่นศาลนะเอ้าศาลพิพากษาแล้วเอ้ามึงยังไม่ติดคุกอีกเหรอ เออมึงทำอะไรกันแบบเย้ยฟ้าท้าดินศาลก็มานั่งคิดแล้ว โอ้ พวกเราตัดสินไปนะคิดว่าศาลจะเป็นที่พึ่งสุดท้ายของประชาชนอ้าวสุดท้าย นะครับมันก็ยังไปพึ่งหมอหมอราชทัณฑ์พึ่งหมอตำรวจ มันยังมีการออกเอกสารเท็จ ว่าพวกมันป่วยวิกฤตจนไม่ต้องนอนคุก ผมว่าผู้พิพากษาศาลฎีกาก็คงนั่งประชุมกันแล้วพวกเราเนี่ย ก็กลายเป็นหัวหลักหัวตอ นะครับ ไม่ได้เป็นที่พึ่งของประชาชนผมว่าท่านผู้พิพากษาเนี่ยศาลฎีกาเนี่ยเขาบอกเท่าไหร่ สองพัน คนหรือเท่าไหร่ผมจำไม่ได้ ประชุมใหญ่ก็คงต้องคิดแล้ว เราต้องมีเกียรติมีศักดิ์ศรี รักษาเกียรติศักดิ์ของศาลยุติธรรมไว้ ดังนั้นเนี่ยต้องเอาพวกมันนะครับเข้ามาติดคุกเพราะว่าถ้าเอาติดคุกได้เนี่ย ความเชื่อมั่นของศาลยุติธรรมจะกลับมาทันทีเลยแต่ถ้าเอาพวกมันกลับมาไม่ได้ พวกเราตัดสินไปก็มันไม่ได้ เห็นหัวเลย นะครับอืมคนพวกนี้มันคิดว่าไม่มีใครทำอะไรกูได้ เวลาให้สัมภาษณ์มันก็บอกว่าผมไม่ได้รู้สึกวิตกกังวล ผมไร้กังวล นะผมไม่รู้สึกวิตกกังวลอะไรเลยคือมันพูดเนี่ยนะไอ้คนบางคนมันพูดพูดเหมือนไม่ได้ สนใจนะครับมีคำพิพากษาของศาลแล้วมันไม่ต้องติดคุกเลยนี่คือนี้อันนี้คือแสดงให้เห็นว่ามันมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะ เออมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ว่ากูนี่ใหญ่จริงๆอืมอาจจะเป็นไปได้นะมึงใหญ่จริงๆอ่า นะครับ อืม มันต้องคิดว่ากูใหญ่จริง ใครๆก็ทำอะไรกูไม่ได้กกตก็ทำอะไรกูไม่ได้ปปชก็ไม่ได้ นะครับ ไม่มีใครทำอะไรกูได้มีสสโทรมานะเออเดี๋ยวค่อยคุยกันนะ กูกำลัง จัดรายการให้ความรู้กับประชาชนอยู่นะครับอืมนะ อืม แล้วจะมีการหลบหนีไหมครับอืมอืมอ่า นะครับนะ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมก็มั่นใจว่าศาลฎีกาจะเป็นที่พึ่งของประชาชนนะครับ อืมผมมั่นใจนะศาลฎีกาต้องเป็นที่พึ่งของประชาชนพี่น้องคิดเหมือนผมไหม อืม นะครับนะบางคนบอกว่า ถึงวันขึ้นศาลเนี่ยสิบสามมิถุนาคุณทักษิณจะไปศาลไหม นะครับนะผมไม่รู้เหมือนกัน นะครับแต่ว่าคุณทักษิณเคยพูดว่าผมจะไม่ยอมติดคุกแม้แต่วันเดียว นะครับนะจะไม่ยอมติดคุกแม้แต่วันเดียววันเดียวยังไม่ยอมติดคุกเลย คนที่คนก็ถามว่า นายกแพทองธารชินวัตร ให้สัมภาษณ์ว่าเขาถามว่าคุณทักษิณป่วยจริงไหม นายกบอกดิฉัน ยืนยันว่าป่วยจริงนะว่าท่านทักษิณป่วยจริง พูดไปจะมีใครเชื่อไหม นะครับป่วยจริงด้วยผ่าตัดด้วยอืมคราวนี้คำพูดของนายกเนี่ย มันก็จะขัดแย้งกับคำวินิจฉัยของแพทยสภาเอ๊ะนายกเนี่ยจะผิดจริยธรรมไหมผมว่าเดี๋ยวก็ต้องมีคนไปร้องว่าเออนายกให้สัมภาษณ์แบบนี้แพทยสภาเขาตัดสินแล้ว ว่าหมอพวกเนี้ย ทำความเห็นเป็นเท็จ เพราะคุณทักษิณไม่ได้ป่วยวิกฤตคราวนี้ถ้าเกิดนายกไปบอกว่าคุณทักษิณป่วยจริงผ่าตัดจริงอะไรต่าง มันจะเป็นการเป็นเจ้าพนักงานไปช่วยเหลือบิดาอะไรยังไงหรือเปล่าผมว่าเดี๋ยวต้องมีคนไปร้องจริยธรรม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวต้องมีพวกนักร้องรออยู่แล้ว นะครับนะเพราะนั้นคำพูดของนายกมันจะเชื่อถือได้ดิฉัน นะเอ่อยืนยันเลยนะครับว่าท่านทักษิณป่วยจริงผ่าตัดจริง พูดไปก็ไม่มีใครเชื่ออืมนะ นะครับผมว่าลึกๆนายกก็ไม่เชื่อหรอกพ่อตัวเองป่วยจริงเพราะพ่อแข็งแรงก่อนจะมาก็ชกมวยชกอะไรต่างนะโอ้โหชกมวยชกอะไรแข็งแรงออกกำลังกายตามภาษาคนมีตังค์อ่ะคนมีแสนล้านอ่ะ อืม นะผมว่าเดี๋ยวนายกก็ต้องโดนร้องเรียนเพราะอะไรเพราะ เพราะหมอทำเอกสารเท็จ นะเอ่อในทำนองว่าจะช่วยเหลือคุณทักษิณหรือเปล่าแล้วนี่นายกดันไปพูดว่าป่วยจริงผ่าตัดจริงอะไรเนี่ยพูดใจพูดไปจะมีใครเชื่ออันนี้แหละครับอาจจะมีคนไปร้องนายกเรื่องจริยธรรม หรือเปล่า อืม นะครับก็ดูกันต่อไปนะครับอืม นะครับนะเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่นะใครๆก็ นะก็อยากให้ศาลฎีกาพาคุณทักษิณเข้าคุกอะนะครับนะก็ถ้าถ้าสมมุติว่าแกไม่ป่วยจริงแกก็ควรจะไปติดคุกนะ นะมันจะได้แบบเสมอภาคกันอะจริงไหมครับพี่น้องครับเห็นด้วยไหมอืมนะครับ นะครับ นะครับก็เลยส่วนใหญ่ก็เห็นด้วยนะ นะครับนะเห็นด้วยนะอืม อืม <laughs> นะครับนะทุกคนก็อยากจะให้แก ไปอยู่เรือนจำนะอืมพี่น้องเห็นด้วยไหมอยากให้แกไปอยู่ไหม นะอืม นะครับวันๆก็จะมีข่าวแต่เรื่องทุจริตคอร์รัปชันนะวันๆเยอะไปหมดแล้วครับทุจริตคอร์รัปชัน ซื้อขายตำแหน่งเต็มไปหมดเลยนะครับเมื่อวานนี้มี มีคนมาร้องเรียน เขาเป็นนักธุรกิจ ไปรู้จักพวกเมียผู้ว่าไปรู้จักนายทหารยศพลเอก อ้าง นายทหารใหญ่ระดับรองนายกรัฐมนตรีสามารถที่จะหางานหางบประมาณมาให้ได้เขาเสียเงินไปหกสิบกว่าล้าน นะครับโดย นะครับเนี่ยหกสิบกว่าล้านเดี๋ยวจะมีงานมีอะไรให้เขาทำเดี๋ยวผู้ว่าแล้วเสร็จแล้วมีพลเอกด้วย เป็นแล้วมีผอ.สถานีโทรทัศน์ด้วย เออโอ้โหหลายคนไปร่วมกันหลอกเขาบอกว่าเดี๋ยวเรามีงบประมาณนะเรามีงานให้คุณทำนะ ก็เรียกเงินเรียกไปเรียกมาเรียกไปหกสิบกว่าล้านเมื่อวานนี้เขามาร้องเรียนผม นะครับผมให้ไปรวบรวมหลักฐานแล้วก็อ้างไปถึงพลเอกคนดังอดีตรองนายกเออนะครับอ้างชื่ออ้างอะไร อืมอย่าไปเดานะเดี๋ยวถูก นะครับแล้วก็มีการเรียกเงินเรียกทองเข้าไปหกสิบ หกสิบกว่าล้านเนี่ยอ้าง แต่เสียเงินไปเนี่ยเนี่ยคนที่มาร้องหกสิบกว่าล้านเดี๋ยวให้รวบรวมหลักฐานมา เดี๋ยวก็ส่งให้นักข่าวเข้าไปเขาก็ไปร้องเรียนสื่อมวลชนว่าเสียเงินไปหกสิบกว่าล้านเนี่ย ไปเรียนหลักสูตรที่มันดังๆ ที่ตำรวจทหารนักธุรกิจดาราไปชนะแล้วก็มีผู้อำนวยการสถานีโทรทัศน์อะไรไปด้วยแล้วก็ไปร่วมกันหลอกเอางานมาเล่ขายครับ นะครับเสียเงินไปหก หกสิบกว่าล้านน่ะ อืมอ้างระดับนายกระดับ พลเอกอ่ะอืม เป็นใครก็ไม่รู้แล้วมีหลักถงหลักฐานก็ค่อนข้างชัดอ่ะ นะเดี๋ยวก็จะอาจจะต้องมีการแถลงข่าวอะไรต่างๆเพราะเขาเดือดร้อน นะส่งให้นักข่าวเขาไปเล่นไป เยอะอืมอีกรายก็เป็นสสนะ อันนี้ก็ไปหลอกวิ่งเต้นคดีฟอกฟอกเงินเอาเงินเข้าไปยี่สิบสามสิบล้านแล้วไม่คืนนะมีหลักฐานกำลังขนเงินขนอะไรเลยครับแชทเชิดมีหมดอันนี้ก็เหมือนกันเป็นสสอยู่ซีกรัฐบาลด้วย อืมนะครับ อ่าเป็นพรรคของพวกสายทหารด้วยนะแต่ไม่บอกพรรคไหนแล้วกันเออนะฮะ อืมอันนี้ก็เอาเงินเข้าไปยี่สิบสามสิบล้านครับอันนี้ก็ไม่คืนเหมือนกัน นะครับอ้างว่าจะวิ่งเคลียร์คดีพวกจีนเทาได้ฟอกเงิน อะไรทำนองนี้เดี๋ยวนี้มันมีคดีแบบนี้เยอะเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนต้องระวังพวกวิ่งเต้นหางานนะครับผมรู้จักรัฐมนตรีรู้จักอธิบดีอะไรต่างเอาเงินไปวิ่งเต้นหางานนะสุดท้ายไปไง อืม สุดท้ายก็โดนหลอกกันเยอะนะฮะ ต้องมาฟ้องร้องกันเนี่ยอันนี้ก็เรียนให้ทราบพี่น้องประชาชนต้องระวังนะใครเป็นนักธุรกิจฟังเดชาเนี่ยนะก็ดูดูไว้นะฮะ แล้วก็ช่วงนี้นะครับเราดูข่าวก็จะมีพวกทางออนไลน์นี่ก็จะมีทั้งพนันออนไลน์มีทุกวันครับ มีทุกวันพนันออนไลน์ไม่มีใครจับหรอกครับเพราะว่าพวกนี้เขาน่าจะจ่ายเป็นรายเดือนแล้วเต็มไปหมดครับเนี่ยพวกนี้พนันออนไลน์เพจใหญ่ๆเยอะแยะไม่มีใครจับ นะเออนะผมถามพวกในวงการพนันเขาบอกโอ้เราจ่ายแล้วครับ เราจ่ายครบทุกหน่วยแล้วไม่มีใครจับเราพนันออนไลน์นะเหลือเฉพาะพวกที่ ที่ยังไม่จ่ายหรือพวกที่ทะเลาะกับอินฟลูเอนเซอร์ อ่าถ้าใครไปทะเลาะกับอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยเช่น นะเป็นพวกพนันออนไลน์แถวท้องที่สายไหมอย่างเงี้ย ไปทะเลาะกับอินฟลูเอนเซอร์อันนี้ก็อาจจะโดน ตำรวจออกหมายเรียกอืมเพราะอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยพี่ชายเขาใหญ่ นะครับอันนี้ก็อาจจะโดนหมายเรียกไปแจ้งข้อหาชักชวนคนเล่นการพนันแค่ใส่เสื้อก็โดนแล้วครับ นะนี่ถ้าใส่กางเกงด้วยเพิ่มข้อหาอีกนะแค่ใส่เสื้อก็โดนข้อหาชักชักชวนเล่นการพนันจริงๆการชักชวนเล่นการพนันเนี่ยมันจะต้อง มีการกระทำในลักษณะของการเชิญชวน แค่ใส่เสื้อ ไม่โดนนะครับเหมือนเรา นะพี่น้องประชาชนไปนั่งกินเหล้าเนี่ยแล้วก็โพสต์ขวดเบียร์ขวดเหล้าไม่มีความผิดอะไรนะ มันต้องมีการกระทำที่เป็นการชักชวนใส่เสื้ออย่างเดียวไม่โดนหรอกครับ แต่ถ้ายกเว้นว่าเราไปทะเลาะกับอินฟลูเอนเซอร์ นะครับแล้วไปทะเลาะกับอินฟลูเอนเซอร์ดังที่ พี่ชายเขาใหญ่ด้วย อันนี้จะชิบหายก็จะได้รับหมายเรียกไปนะครับนะเหมือนกับสปสายไหมเงี้ยไปทะเลาะกับอินฟลูเอนเซอร์ นะเวลาทะเลาะกับอินฟลูเอนเซอร์เราต้องดูว่าอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยเป็นใคร พี่ชายก็เป็นใคร นะนะครับต้องดูด้วยว่าพี่ชายก็เป็นใครพอไปทะเลาะปุ๊บ ปุ๊บปับปุ๊บปับเลยเป็นไง แจ้งความเช้าบ่ายออกหมายเลยสามสี่วันเป็นไงต้องพบพนักงานสอบสวนและนักขงนักข่าวต้องมาแล้วคอนเทนต์ต้องมาแล้วนะเขาก็ปฏิเสธคดีพวกนี้ก็ส่วนใหญ่ก็ทำอะไรไม่ได้หรอก ชักชวนเล่นการพนันต้องมีการกระทำที่เป็นการชักชวนใส่เสื้ออย่างเดียวไม่ได้ชักชวนนะ นะครับเนี่ยเสื้อนักบอลต่างประเทศเต็มไปหมดเลยเห็นไหมไม่มีเนี่ยเหมือนกันเนี่ยชวนชวนดื่มแอลกอฮอล์เงี้ย นะครับไปดูคำตัดสินเนี่ยต้องมีลักษณะเป็นคำเชิญชวน ชวนเลยโอ้โห เบียร์ยี่ห้อนี้ดีอย่างนี้เหล้าดีอย่างนั้นนี้อ่าชักชวนเล่นการพนันมาเลยที่นี่แทงแล้วไม่โกง นะเจ้าของบ่อนใจถึงพึ่งได้ นะแทงถูกโอนปุ๊บอย่างเงี้ยเรียกว่าชักชวนเล่นการพนันใส่เสื้อไม่ใช่ชักชวนนะครับ แค่ใส่เสื้อ นะครับนะ การใส่เสื้อเนี่ยมีหลายสาเหตุ นะรับจ้างมาใส่ก็ได้ นะครับหรือว่าอะไรเขาให้มาใส่ก็ได้หรือไม่มีเสื้อจะใส่ก็ได้หรือไม่อะไรต่างๆอะไรเยอะแยะมันมันไม่สามารถตีความว่าอ๋อใส่เสื้อเนี่ยคือการชักชวนเล่นการพนัน มัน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 ยังไม่ถึงขนาดนั้น นะนะครับอันนี้ก็ฝากพี่น้องตำรวจว่าโอเค อย่าไปเกรงใจอินฟลูเอนเซอร์ที่พี่ชายเขาใหญ่โตมากนะ การแจ้งข้อหาอะไรก็ต้องมีพยานหลักฐานเยอะๆหน่อยแล้วก็ไอ้พวกที่เล่นการพนันเนี่ยในในโซเชียลนี่เต็มไปหมดครับ ฝากท่านผู้บัญชาการผู้บัญชาการสอทรเต็มไปหมดเลยไอ้พวกนี้มันก็มั่นใจว่าไม่มีใครจับมันได้หรอก มันก็มั่นใจว่ามันจ่ายครบทุกหน่วยแล้วแต่ผมเชื่อไม่ได้จ่ายให้ท่านหรอก นะท่านเป็นคนดี นะเต็มไปหมดไอ้พวกอ่าพี่น้องประชาชนว่าจริงว่าเต็มไปหมดเต็มไปหมดอ่ะบัตรเยอะไหม อ่านะครับอืมบางคนบอกอะไรของทนายวันนี้ดูแปลกๆไม่มีอะไรแปลกเลยครับ The Musical อ่าอ่านให้เลยนะครับเดี๋ยวจะหาว่าไม่อ่านนะ นะพี่ชายเขาใหญ่นะครับนะ นะครับอืม อืมนะครับนะนะครับนะ นะเพราะฉะนั้นก็เว็บพนันออนไลน์เยอะแยะจับให้หมดนะอย่าไปจับจับสปสายไหม มันมันไม่ใช่เจ้าของเว็บ จับไปก็ได้แค่คอนเทนต์เป็นข่าว อืมนะครับ หวยใต้ดินก็เต็มบ้านเต็มเมืองครับไม่เห็นมีการจับเลยมีหมดแทบจะทุกที่ พนันออนไลน์ก็ทุกที่เต็มไปหมดนะเปิดก็เข้าแล้วพนันออนไลน์เว็บโป้มันคู่กัน อ่าใครดูเว็บโป้มันก็จะมีพนันออนไลน์มันจะคู่กันเลย นะสอทอไปดูเตบานเลยครับ เต็มไปหมดครับช่วยไปจับหน่อยนะอืมนะหลักฐานชัดเลย ถ้าถ้าไม่จับก็สั่งปิดกั้นนะสอทอก็แจ้งไปยังกระทรวงดิจิทัลให้ยื่นคำร้องต่อศาลนะครับปิดกั้นปิดกั้นนี่หมดเลย ถ้าไม่กล้าปิดกั้นคนก็จะสงสัยว่าอะไร รับเป็นรายเดือนหรือเปล่าจริงไหม พี่น้องว่าไงอ่ะ เออ เออนะไปยื่นคำร้องขอปิดกั้นเลยจับไม่ได้ก็ปิดกั้นเลยนะก็ฝากทั้งไซเบอร์ฝากทั้งกระทรวงดิจิตอลไปยื่นคำร้องต่อศาลมีอำนาจอยู่แล้ว ยื่นคำร้องเลยมาตราถ้าผมจำไม่ผิดมาตรายี่สิบมั้งเดี๋ยวเปิดดูหน่อย เออพรบคอมมาตรายี่สิบปิดกั้น อืมนะครับ มาตรายี่สิบนะครับให้อำนาจเจ้าพนักงานในการปิดกั้นเว็บไซต์ นะครับนะที่มีลักษณะผิดกฎหมายหรือศีลธรรมอันดี นะครับนะนะครับ นะก็เนี่ยก็ไปยื่นได้นะมาตรายี่สิบเนี่ยให้อำนาจเนี่ยเต็มไปหมดเลย เปิดพรบคอมครับพี่น้องเข้า Google นะเข้า Google นะครับอำนาจของรัฐมนตรีเจ้าพนักงานนะทำได้นะนะถ้าเกิดว่าท่านไม่ได้รับสวยนะ ไม่มีส่วนได้เสียกับเว็บพนันที่กับเว็บโป้เนี่ย นะท่านก็ไปไงยื่นคำร้องต่อศาลแพ่งศาลอาญาอะไรก็ว่าไปแล้วก็ ปิดกั้นครับนะอืมแต่ท่านไม่กล้ายื่นเนี่ยคนก็สงสัยว่าท่านไปมีส่วนรับสวยหรือเปล่าก็โดนตั้งข้อสังเกตกันไป จริงไหมครับพี่น้องครับ นะครับมาตรายี่สิบพรบคอมนะลองไปดูนะ อืมนะครับนะฝากฝากด้วยนะ อืม เออมีแต่คนเชียร์อยากให้สวผู้สูงส่งติดคุกอยากให้สวปากดีผู้สูงส่งติดคุก เออใครๆก็อยากจะให้สวพวกนี้ติดคุกนะเห็นได้ข่าวว่าจะอาจจะมีการติดคุกต้องต้องเป็นร้อยเป็นพันเลยนะ คือสวที่มันไม่ดีเนี่ยมันไม่ได้เป็นตัวแทนประชาชนเนี่ยมันก็น่าจะต้องติดคุกติดตารางนะดีไหมพี่น้องว่าไงล่ะ เห็นด้วยกับพี่เดไหมล่ะอืม นะครับเดี๋ยวก็บอกวันนี้จะออกหมายเรียกแล้ว ไอ้สวผู้สูงส่งปากดีนะ ดี เอส ไอ มึงเป็นใคร เหมือนกับคนชั้นล่างเนี่ย อืม อืม